สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น Guide แนะนำผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการมาคร่าวๆนะว่าในแต่ละวันเกมนี้ One Punch Man World แต่ละวันเราจะต้องทำอะไรกันบ้าง ต้องฟาร์มอะไร ต้องไปไล่เก็บอะไร อะไรที่เราต้องโฟกัสนะครับ ก่อนอื่นเลยเริ่มเลยทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในเกม คืออันนี้รับสมัครเหรียญหนึ่งครั้งอ่าอันนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับสุ่มตู้กาชาฮีโร่จำกัดเวลา อย่างตอนนี้ที่ผมอัดเป็นทัตสึมากิ ดังนั้นเหรียญนี้ก็จะเป็นจุดสูงสุดของชีวิตในวงการนี้นะครับอ่ามาพูดถึงกาชาบ้าง เกมนี้เนี่ยการันตีอยู่ตรงนี้ รับสมัครครบ หกสิบ roll ได้แน่ๆ เอส เอส อาร์ หรือสูงกว่า ทีนี้ถ้าเกิดว่าได้ เอส เอส อาร์ แล้วแต่ไม่ได้ตัวหน้าตู้ ในอีก หกสิบ roll ถัดไปเนี่ยจะได้ เอส เอส อาร์ ตัวหน้าตู้ ประเด็นก็คือกาชา หนึ่ง roll เนี่ยมันใช้ สองร้อยหกสิบ เหรียญ สิบ roll คือ สองพันหกร้อย ถ้าเกิดว่าผู้เล่นนะครับต้องการแค่ตัวละครไม่ได้ต้องการพวกอย่างเช่น Impression Arm อะไรพวกนี้ด้วยอย่างนี้เนี่ย เกมนี้เนี่ยเหมือนจะไม่เกลือ เหมือนจะไม่เกลือนะครับ อ่า นี่เอาแค่ตัวละครนะ เหมือนจะไม่เกลือ ทีนี้ทำไมเหมือนจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเหรียญอันนี้เนี่ยเหรียญเงินฮีโร่ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย คือเราฟาร์มได้แหละเกือบทุกกิจกรรมเลยเนอะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลักตรงนี้เนอะหรือว่าทำ quest หลัก quest รอง คือทุกอย่างทุกคอนเทนต์ที่มีในเกมเนี้ยเกือบทั้งหมดเนี่ย คือเราทำแล้วได้เหรียญแน่ๆ อย่างความสำเร็จอย่างนี้เราก็ได้เนอะประเด็นคือไอ้ของพวกนี้เนี่ยมันเป็นเหรียญฮีโร่ที่ได้ครั้งเดียวจบ มันไม่มีแบบฟาร์มรายวันอ่าสิ่งที่ฟาร์มรายวันที่ผมเห็นนะตอนนี้ ปัจจุบันเนี่ยผมเห็นทั้งหมด สาม ที่ เริ่มจากตรงนี้ก่อน Hero Support อ่า Hero Support เนี่ยคือฟาร์มแบบเลเวลเลขคู่อ่ะได้เหรียญแน่ๆ ผมลองนับดูเบ็ดเสร็จแล้วถ้าไม่เติมนะครับเนี่ยมันใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งเนอะถึงจะ reset เอาแค่เหรียญข้างบนเนี่ยตกทั้งหมด ห้าสิบเลเวล หนึ่งพันสี่ร้อย เอง ถ้าเติมด้านล่างได้ด้วยก็จะได้เพิ่มมาอีก สามพันสามร้อย เหรียญ รวมกันเป็นแค่ สี่พันเจ็ดร้อย เหรียญต่อเดือน ซึ่ง สิบ roll เนี่ยใช้ทั้งหมด สองพันหกร้อย เหรียญ เท่ากับว่าเราจ่าย สามร้อย บาทสำหรับซื้อ Hero Support เนี่ยได้แค่ ยี่สิบ roll เท่านั้นเอง ถัดมานะครับก็ผมยังสงสัยอยู่ แต่น่าจะเป็นคล้ายๆกับไต่หอในรางดาวหรือเกนชินนะครับ ซึ่งน่าจะฟาร์มเพชรได้เช่นเดียวกัน ก็คือตรงนี้พอขึ้นมาชั้นสองใช่ไหมมาที่ห้องทดลองเนอะ แล้วก็มาห้องนี้เครื่องจำลอง เครื่องจำลองเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเหมือน MoC ในรางดาว หรือว่าพวก Create Content ในเกนชินอะไรอย่างนี้เนี่ย แต่ว่าประเด็นคือมันปลดล็อกที่เลเวลหกสิบห้าไง ซึ่งผมต้องไปถึงตรงนั้นก่อน แต่ผมยังไม่ถึงเลย ก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยคิดว่าคงไม่ทันหรอกคลิปนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมถึง late content ชุดเลเวลสัก หกสิบห้า ก่อน แล้วเดี๋ยวคงจะทำเป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างๆไต่หอเลยก็คืออันนี้ เอ่อ Super Battle Vortex นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกัน เนี่ยเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีพวก มีเหรียญรายสัปดาห์นะครับ แต่ว่าอันนี้ให้ดูเกริ่นๆน้ำจิ้มก่อนละกันว่าตรงนี้น่าจะเป็นแหล่งฟาร์มเหรียญฮีโร่ไว้สุ่มกาชาได้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงอาจจะเป็นคลิปหน้าเลย อ่ะสตาร์ทอย่างแรกสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับ เวลากดมาที่ตรงนี้นะครับ ตัว P เป็นกิจกรรมอ่ะ สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยคือมันจะมีสองอันเนอะอันนี้ อันนี้เนี่ยรางวัล login อันนี้เรารับไปได้เลยไม่มีปัญหา ส่วนอันนี้เนี่ยบททดสอบจริงจังเนี่ยคือมันเป็นกิจกรรมสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่ไม่รู้ว่าผ่านไปปี สอง ปีแล้วเนี่ยมันจะยังมีกิจกรรมนี้อีกหรือเปล่าหรือเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ประเด็นก็คือว่าให้ทำให้หมดทุก quest เพราะว่าถ้าเราทำหมดทุก quest เนี่ยคือเราสามารถเลือกตัวละครตัวใดตัวหนึ่งใน สาม ตัวนี้ได้ ก็มีปุริเมทัลไนท์ซิลเวอร์แฟงทีนี้ quest พวกนี้เนี่ยครับสังเกตดูมันจะมีบางอันนะที่มีเขียนว่าทีม เอ็กซ์ พี ร้อย รีบเก็บพวกนี้ด้วยทำให้ได้อย่าปล่อย เพราะว่าถ้าเราทำ quest พวกนี้สำเร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะได้คือเราจะได้เลเวลทีมเลเวลตรงด้านล่างนี้ด้วย มันก็จะเพิ่มไวขึ้น จะช่วยให้เราเนี่ยอัพเลเวลได้สูงขึ้น ซึ่งสูงเท่าไหร่ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจนะ แต่คาดว่าน่าจะเกิน หกสิบห้า แน่ๆ เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของ late-content ซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง อาจจะเป็นคลิปหน้านะครับ สิ่งที่ต้องทำสำหรับผู้เล่นใหม่ในเกมนี้มีอะไรบ้างเนอะก็หลักๆเลยนะครับ นี่เลยตามเนี่ย quest ผมแนะนำให้ทำ quest หลักก่อนนะครับ quest สีส้มก่อน เพราะว่ามันจะปลดล็อกโหมดบางโหมดได้ด้วย quest หลักก็คือ quest นี้ story quest สีส้ม สีส้มหรือสีเหลืองก็ได้แล้วแต่คนเรียกแล้วกัน quest รอง quest side quest พวกนี้สีฟ้า quest ประวัติเนื้อเรื่องตัวละครนะครับก็คือสีม่วงเนอะแล้วก็อีก quest หนึ่งก็คือ Daily Quest Daily Quest อันนี้เนี่ยไม่มีให้เหรียญฮีโร่นะครับให้แต่ทีม เอ็กซ์ พี น่าเสียดายนิดนึง แต่ว่าพยายามทำให้หมดรีบทำเพราะว่าหนึ่งคือเราจะได้ทีม เอ็กซ์ พี ตรงนี้ด้วย จะทำให้เราเข้าถึงทรัพยากรหลาย ๆ อย่าง เนื้อหาหลาย ๆ อย่างที่ผู้เล่นใหม่ยังเข้าไม่ถึงเนี่ยเข้าได้ไวมากขึ้น ถัดมาต่อจากเนื้อเรื่องก็คือทรัพยากรที่เราฟาร์มก็คือซ้ายมือนะครับนี่ซ้ายมือนี้ อ่ามันจะมี สอง จุดตรงนู้นเนอะซ้ายมือคำขอทีม ขวามือก็คำขอทีมนะครับแคมเปญคำขอ ซ้ายมือเนี่ยคือ co-op เล่นกับผู้เล่นอื่น วันหนึ่งเล่นได้ทั้งหมด สาม ครั้ง เพราะว่ามันจะมีตั๋วพิเศษอยู่ นี่คือผู้เล่นเขาตั้งห้องไว้เราเข้าไปจอยได้ แล้วดูมุมบนขวาเห็นป่ะมันจะมี สาม ตั๋ว อย่าลืมมาฟาร์มตรงนี้ด้วย เพราะว่า หนึ่ง คือตั๋วเนี่ยมัน refresh ทุกวัน ผมไม่แน่ใจว่า limit ตั๋วมันเก็บได้แค่ สาม ใบหรือเปล่านะ แล้วก็ตรงนี้แคมเปญคำขอ ตรงนี้เนี่ยฟาร์มทรัพยากรเหมือนซ้ายมือเลย แต่ไม่ใช่ co-op เล่นคนเดียว อย่าลืมมาทำด้วยนะครับ เพราะว่าเนี่ย Intel ตรงนี้เนี่ยแป๊บเดียวมันฟื้นฟูไวมากเนี่ยอีก สอง ชั่วโมงครึ่งก็จะเต็มแล้ว แล้วถ้าฟื้นฟูจนครบ สองร้อยสี่สิบ ส่วนเกินมันจะถูกเก็บไว้ในนี้ max หกร้อย แต่ว่าผมยังหาวิธีเอา Cash Intel ออกมาใช้ไม่ถูกนะครับ คิดว่าน่าจะทำอย่างนี้ อันนี้คือฟังก์ชันที่ดึงพวก Intel ส่วนเกินมาใช้ เช่นเนี่ยแลก Intel ตรงนี้ มันจะมี Intel ในกระเป๋าอันนี้อยู่ครับ แต้ม Intel ผมยังไม่ได้กด เราเอามาแลกเป็น Cash Intel ได้ อ่าสำหรับผู้เล่นใหม่จะได้ฟาร์มได้ถึง late content ตั้งแต่ต้นต้นวัน ประเด็นคือตรงนี้ขวามือเนี่ยยังไม่เปิด ต้องไปเปิดล็อกก่อน ผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็น Cash Intel ที่เราจะเอาเจ้าตรงนี้นะครับ Cash Intel เนี่ยที่มันเกินมาเอามาถมใน Intel ซ้ายมือได้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้ แต่ว่ามันต้องไปปลดล็อกก่อน ซึ่งเสียตังค์นะครับ ดังนั้นเนี่ย พยายามรีบใช้ อย่าอย่าไปดองมาก เพราะว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยคือเอาเป็นว่ามัน เออาเติมเอออ่ะกลับมาตรงนี้ก่อน สิ่งที่เราต้องฟาร์มเราต้องดูมีอะไรบ้าง ด้านล่างก่อน ตรงนี้ท้าทาย คือมันจะเป็นอย่างนี้ เห็น rank เจ็ดใช่ไหมครับ rank ตรงนี้อันดับแรกเราต้องปลดล็อกเลเวลทีมให้ถึงกำหนดก่อน ทีนี้วิธีการต่อจากนั้นก็คือเคลียร์ เคลียร์บอสด้านล่างพวกนี้ อย่าลืมมาทำด้วยนะครับ เราเข้าท้าทาย แล้วก็เคลียร์ให้ชนะ เราจะได้ตั๋วกาชามาด้วย ได้ทีม เอ็กซ์ พี ด้วย พอเราเคลียร์จนเลเวล rank เรา up ใช่ไหมครับ ข้างบนนี้ สี่ อันคืออะไร อันซ้ายเนี่ยของทรัพยากรปั้นเลเวลตัวละคร ก็คืออย่างเช่นอย่างนี้ ไปที่หน้าตัวละครกันก่อน
ここは俺に任せろ。
เข้าไปที่ตราผลงานนะครับ นี่คือของสำหรับเลื่อนขั้นตัวละคร เอ่อ เรียกว่าตราผลงานแล้วกัน ตรงตัวตามชื่อมันเลย ของสำหรับปั้นเลเวลตราผลงานตัวละครนะครับ ซึ่งของพวกนี้เราฟาร์มได้จากเมื่อกี้หมดเลย นี่ฟาร์มได้จากรางวัลต่อสู้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ให้ดูที่ตรงนี้ ที่เป็นสีเหลืองๆนี้นะครับ เรากดเข้าไปดู หรือเราจะดูตรงนี้ก็ได้ ถ้าเราไม่ได้กดเข้าไปดูเนี่ย เราเลือกแท็บบอสที่เราจะสู้ใช่ไหม แล้วดูที่ซ้ายมือก็ได้ ว่าไอ้สีเหลืองๆเนี่ยมัน drop อะไรบ้าง ถัดมาของพื้นหลังสีเขียว สี่อันนี้คืออะไร มันคือสายตัวละคร เนี่ยมันจะมีสาย สายพลัง สายเทคนิค สายความเร็ว แล้วก็สายพิเศษเนอะ ซึ่งตัวละครเราเนี่ยมันก็จะมีตามสายเนี่ย
ここは俺に任せろ。
สังเกตดูสัญลักษณ์สีตรงนี้นะครับ ข้างๆ ทางขวามือของ G-Not อันนี้คือสายความเร็วนะครับ อันนี้คือสายเทคนิค นี่คือสายพลัง ส่วนแม็กสายฟ้าสายพิเศษ ก็จะเป็นของสำหรับเลื่อนขั้นให้ตัวละครประเภทนั้นๆนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ พวกไอเทมตรงเนี้ยกรอบสีเขียว พื้นหลังสีเขียว อ่า มันจะมี rank ด้วยนะ rank แปด ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าเวลาเราอัพตราผลงานเลื่อนขั้นถัดไปเนี่ย คือเนี่ยมันมี rank บอกด้วยไง อ่า บางคนอาจจะจำ คือของพวกเนี้ยไม่เท่าไหร่ พวกของสีฟ้าเนี่ยไม่เท่าไหร่ บางทีอาจจะอันซ้ำกันแต่ว่าหายาก แต่ของขวามือเนี่ยมันมี rank ตั้งแต่หนึ่งยันเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะซึ่งสมมติว่าถ้าเกิดเรามีของสายของตรง แต่ว่าคนละ rank เอามาอัพไม่ได้ ทีนี้ rank แต่ละ rank หาจากไหน หาจากตรงนี้แหละครับรางวัลต่อสู้แต่ว่าเวลาเราเลือกสู้กับบอสเนี่ยเราต้องดูดีๆนะตรงขวามือเห็นไหมครับมันมี rank บอกไว้เนอะให้เราเลือก rank ที่มันตรงกับความต้องการ อย่างสมมุติว่าอันนี้กอริลล่า rank เจ็ดเวลาเราสู้เรามีโอกาสได้รับรายงาน rank นั้นๆไง rank เจ็ดตามนั้นแต่เวลาผมสู้จริงๆนะครับบางทีเราได้อย่างอย่างเช่นผมสู้กับมนุษย์ปู rank แปดเวลาของ drop เนี่ยผมได้ของ drop rank ต่ำกว่า rank แปดก็มีเหมือนกันนะก็อย่างเช่นอันนี้นะครับผมสู้กับมนุษย์ปู rank แปดนะครับ เราเนี่ยรางวัลด่านเราได้รายงาน rank แปดแต่ทีนี้รางวัลทั่วไปเนี่ยเห็นไหมคูณห้ามันมีได้ rank สามบ้างสองบ้างห้าบ้าง ก็คิดว่าถ้าเราฟาร์มปกติไปเรื่อยๆเนี่ยเราคงจะได้ rank ต่ำกว่านี้ไปเป็นจำนวนมากแน่นอนล่ะเพราะงั้นถ้าสมมุติว่าถึงเวลาจะปั้นตาผลงานขึ้นมาจริงๆเนี่ยแล้วเราขาดของ rank ที่เรากำหนดเนี่ย ก็เล่นไปตาม rank ที่เราต้องการไปเลยก็ได้ครับอ่าทีนี้ไปดูอีกอันนึงเครดิตเครดิตก็คือเงิน อ่าอย่าลืมฟาร์มด้วยนะเงินเนี่ยไม่เท่าไหร่บัตร เอ็กซ์ พี นะครับอันนี้บัตร เอ็กซ์ พี ก็ไม่มีอะไรมากบัตร เอ็กซ์ พี คืออะไรบัตร เอ็กซ์ พี ก็คือของไว้อัพเลเวลตรงนี้อัปเกรดตัวละครเลเวลตัวละครนะครับสามารถอัพได้ถึงขั้นห้าเลเวลเจ็ดสิบความหมายก็คืออย่างเช่นว่าเราอัปเกรดโดยใช้บัตร
ここは俺に任せろ。
เอ็กซ์ พี นะครับกดค้างได้กดไปเลย เนี่ยดูที่ซ้ายมือเลเวลยี่สิบ ครบแล้วแล้วมาเลื่อนขั้นขวามือตรงนี้ นี่เลื่อนขั้นหนึ่ง อ่า เลื่อนขั้นหนึ่งแล้วแล้วก็อัพใหม่เนี่ยครับเลเวลก็จะนับหนึ่งใหม่แต่ว่าเลเวล max จะได้ถึงสามสิบทำอย่างนี้วนเป็น loop จนถึงขั้นสุดท้ายขั้นสุดท้ายเนี่ยคือขั้นห้าขั้นห้าอัพได้ถึงเลเวลเจ็ดสิบส่วน chip memory คืออะไร chip memory เนี่ยเอ่อเรียกประมาณว่าไอเทมละกัน ไอเทมใส่ให้ตัวละคร ก็จะอยู่ตรงนี้
ここは俺に任せろ。
อยู่ตรงนี้ memory เจตจำนงนะครับ นี่คือไอเทมใส่ให้ตัวละครผมเรียกอย่างนี้แล้วกันนะไม่รู้ว่าแต่ละคนเรียกกันยังไง แล้วก็จุดสุดท้ายของแคมเปญคำขอตรงนี้นะครับอีกเรื่องนึง นี่เห็นปุ่มตรงนี้เนอะปุ่มแชร์อย่าลืมแชร์กันนะครับเพราะอย่างนี้สมมติกดแชร์ปุ๊บเนี่ยเราได้ตังค์ห้าร้อยด้วยเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ตังค์ยังขาด ก็อย่าลืมมาฟาร์มกันตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะจากตรงนี้เสร็จแล้วเนอะมีตรงไหนอีกที่ควรทำถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ มันจะปลดล็อกบางโหมดชั้นสองเช่น ตรงนี้ มันจะมีตรงเนี้ย Super Battle Vortex Mode เนี่ยมันเปิด ปลดล็อกเลเวลสามสิบห้าเนอะแต่ว่าเวลาเล่นจริงมันต้องผ่านโมดูลดันแปดหนึ่งด้วยถึงจะปลดล็อก Super Battle Vortex ได้พอชนะปุ๊บนี่เปิดละ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกคือ ภารกิจหลักเนี่ยรีบเคลียร์เลยทำได้คือทำเลยครับไม่ต้องรอไม่ต้องเก็บ Super Battle Vortex นะครับอันนี้เนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นอีกหนึ่งที่ที่สามารถฟาร์ม เหรียญรางวัลรายสัปดาห์ได้ซึ่งตรงนี้น่าจะ reset นะครับเดี๋ยวรอดูก่อนละกันว่าจะ reset ไหมนะแล้วเดี๋ยวผมว่าผมจะค่อยทำสรุปอีกทีหนึ่งว่ามีโหมดอะไรบ้างที่สามารถฟาร์มเหรียญรางวัลฮีโร่ได้ถัดจากนั้นพี่สาวคนสวย อ่าเนี่ยคือน่าจะเป็นแบบไต่หอแหละ แต่ว่าอย่าลืมมาทำเก็บตรงนี้ด้วยค่อยๆเก็บไม่เป็นไรไม่ต้องรีบเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะได้นี่มุมขวาบนได้รางวัลตรงนี้ด้วยเอาไว้เป็นทรัพยากรปั้นให้ตัวละครได้ไวขึ้นแล้วก็สุ่มกาชาได้ด้วยถัดมาทำอะไรอีกตรงนี้ไปที่ตัว J แล้วก็ไปที่ภารกิจตรงนี้นะครับคือแนะนำว่าให้ทำทุก quest เพราะว่าเราได้ทีม เอ็กซ์ พี ตรงนี้เอาไว้เพิ่มเลเวลทีมได้ด้วยมันจะทำให้ทีมเลเวลเราสูงไวขึ้น quest พวกนี้นะครับมันจะให้วันละหกรายการแต่สมมุติถ้าเราทำไม่ครบหกรายการจะเกิดอะไรขึ้นพอถึงวันถัดไปมันจะหายไหมไม่หายเพราะว่ามันสามารถเก็บสะสมภารกิจเอาไว้ได้สิบแปดภารกิจสูงสุดแต่ถ้าเกิดครบสิบแปดแล้วแล้ววันถัดไปเนี่ยได้มาใหม่หกรายการอันเก่าน่าจะหายนะครับ ดังนั้นอย่าลืมมาทำด้วย สมมุติบาง quest เราไม่สามารถทำได้นี่เช่นอันนี้เสร็จสิ้นการต่อสู้ Super Battle Vortex เรากด Refresh ได้วันละหนึ่งครั้งฟรีดังนั้นนะครับลองหมั่นมาเช็คดูว่าอะไรที่เรายังทำไม่ได้ถ้าเราทำไม่ได้จริงๆเนี่ยเรา refresh refresh ไปเลยล่วงหน้านอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยเราได้รางวัลด้วยอ่าซึ่งรางวัลตรงนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคต่อจากนั้นเรามาตรงนี้ เราไปที่ถ้าเกิดปลดล็อกแล้วนะครับส่งประจำการแล้วก็เนี่ยมารับ quest ได้เรื่อยๆมารับรางวัลได้เรื่อยๆโดยเฉพาะตรงนี้ นี่ ตรงนี้เนี่ยคือเหมือนเป็นแหล่ง คือถ้าเรามีตัวละครเริ่มเยอะขึ้นแล้วเนี่ยเราเอาตัวละครส่งประจำการตรงนี้ได้เพื่อรับของได้เรื่อยๆแต่อันนี้ประจำการอยู่พยายามใส่ตัวละครที่ตรงตามเงื่อนไขด้านขวามือเพราะว่าเราจะได้โอกาสตรงเนี้ยเพิ่มเติมช่องละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ตัวรวมกันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กดยืนยันพอมันจบเนี่ยสิบสี่ สิบห้านาทีเนอะจบปุ๊บเราก็จะได้ของ สองชิ้น จากนั้นมาที่ ตรงนี้ชื่อเสียงกลุ่มมันจะมี quest รายวันอยู่นะครับ คือยิ่งทีมเลเวลเราสูงขึ้นเรายิ่งทำ quest จบไวขึ้นเราจะปลดล็อกกลุ่มตรงนี้เยอะขึ้นแล้วพอเราไปนะครับนี่เรา warp ไปก่อนนี่เรา warp มาตรงนี้แล้วกลุ่มคนรักหนัง เรามาคุยกับพนักงานที่มันมีไอคอนสัญลักษณ์ของกลุ่มอยู่
どちらの映画をご覧になります？
เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมี quest รายวันอ่ามาทำตรงนี้ด้วยเพราะว่าเราจะได้พวกแต้มตรงนี้ พอเราได้แต้มเนี่ยเราสามารถเอาแต้มไปแลกซื้อของตรงนี้ได้ ตั๋ว สุ่มกาชาตัวละครจำกัดเวลาแล้วก็ตั๋วกาชาทั่วไปอันนี้ไม่แน่ใจว่าขายหมดแล้วหมดเลยหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะขายหมดแล้วหมดเลยนะครับ ดังนั้นอย่าลืมรีบมาทำด้วยเพราะว่าเราจะได้ตั๋วสำหรับสุ่มกาชาเยอะขึ้นจากตรงนี้เช่นเดียวกันมันมีทั้งหมดสี่กลุ่มอันนี้รางวัลหลักๆมันจะเป็นนี้เนอะตั๋วพิเศษหนึ่งใบตั๋วทั่วไปห้าใบนะครับทีนี้กลุ่มเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่กลุ่มณตอนนี้ รางวัลเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเราถ้าเราทำ quest ตรงนี้บ่อยๆเราจะได้ตั๋วกาชาสำหรับตู้จำกัดเวลาสี่ใบ ตั๋วสำหรับตู้ทั่วไปอีกยี่สิบใบ อ่าอย่าลืมมาทำด้วยถ้าเกิดมีตู้จำกัดเวลาเข้ามานะครับ มันจะมีทดลองเล่นอยู่ตรงนี้ทดลองใช้ตัวละครตรงหมวดกิจกรรมเราเข้าไป นี่เราลองไปเล่นดูแล้วเราจะได้เหรียญมาด้วยห้าสิบเหรียญ ทีนี้พอเรามาอยู่ในโลก Open World ใช่ไหมแล้วกด M แผนที่ถ้าเล่นในคอมนะครับ เนี่ยมันจะมีคือเกือบทุกอย่างมันสามารถฟาร์มเหรียญฮีโร่ไม่ใช่ฟาร์มเหรียญสามารถหาเหรียญฮีโร่ได้ไม่ว่าจะ quest หรือจะอะไร แดงๆตรงนี้เอาที่เอาตรงนี้ดีกว่าอันนี้ผมเล่นไปแล้วไปเมือง F เนี่ยสังเกตดูแดงๆมันจะมีสามอันเนอะแต่ว่าสัญลักษณ์จะไม่เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยอย่าลืมมาเล่นด้วยเพราะใน quest แบบนี้เนี่ยมันคือเหมือน quest สู้กับบอสอะซึ่งมันจะมีระดับความยากทั้งหมดเนี่ยสามระดับง่ายปานกลางยากถ้าเราเคลียร์ครบเงื่อนไขเราจะได้เหรียญมาทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยเหรียญเป็นรางวัลน่าจะร้อยหรือหนึ่งร้อยสิบห้าด้วยนะครับแล้วก็จะมีอันนี้อันนี้นิดนึงอ่านี่มันคือ การสู้กับบอสแบบระดับท้าทายนะครับเนี่ยสัญลักษณ์ที่มันคล้ายๆตัวอักษรตัว Z นี่เราเข้ามานะ มันจะเป็นการสู้กับบอสโดยใช้ฝีมือไม่ต้องกังวลเรื่องการปั้นตัวละครเพราะว่าอันนี้เน้นฝีมือ ประเด็นคือถ้าเกิดชนะเราจะได้เหรียญรางวัล หนึ่งพัน เหรียญต่อบอสหนึ่งตัวละครได้ครั้งเดียวจบ อันนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถหาเหรียญเพื่อไปสุ่มตั๋วตู้จำกัดเวลาได้ไวขึ้น ซึ่งตอนนี้นะครับมีบอสทั้งหมดสามตัว ตัวนี้ผมยังไม่ได้ลองสู้เลยบอกไม่ได้ว่าเป็นยังไงนะแต่ตัวเนี้ยค่อนข้างยากและดันเป็นตัวแรกที่ต้องสู้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะ อ่าทีนี้ไปอีกที่นึงหน่อย ไปที่หุบเหวนรกโหมดหุบเหวนรกเนี่ย มันจะอยู่ทุกเมือง ที่มี game center นะครับเนี่ยสัญลักษณ์เป็นรูป game center เข้ามาเล่นเกมแล้วก็เข้าร้านเกมเพื่อเล่นเกมคืออีกเกมหนึ่ง Inception มาก <laughs> อ่ะนี่คือหุบเหวนรกหุบเหวนรกเนี่ยถ้าให้เปรียบเทียบถ้าใครเคยผ่านฮงไก Star Rail มานะครับมันจะคล้ายๆ Simulate Universe พอเราเข้ามาในหุบเหวนรกใช่ไหมเนี่ยมันจะมีรางวัลจะอยู่ตรงตรงนี้ภารกิจ มันจะมีรางวัลสำรวจอันนี้ถาวรครั้งเดียวจบแล้วก็รางวัลรายสัปดาห์ อ่าอันนี้เนี่ยเอาไว้ฟาร์ม พวกทรัพยากรสำหรับ craft ของ อันนี้ก็จะเป็น memory อันนี้ก็จะเป็นเจตจำนงนะครับ อย่าลืมมาทำด้วย reset เป็นรายสัปดาห์ เสียดายตรงที่ว่ามันไม่มีเหรียญฮีโร่ให้เป็นรางวัลด้วย แต่ไม่รู้เหมือนกันนะ อนาคตอาจจะมีก็ได้ โอเค ไปอีกที่หนึ่งหาฮีโร่ที่เดินเตร่ตามเมือง ผมผมเจอคนหนึ่งอะตอมิก อันนี้ผมคุยไปละ ผมก็เลยหาได้หน่อย ถ้าเจออย่าลืมมาคุยด้วยนะครับ เพราะสมมุติว่าถ้าเรามีตัวละครที่ match กับ เอ็น พี ซี ที่เราเจอ เช่นอะตอมิกเนอะผมมี Silver Fang มันจะมี dialog แบบนี้ คำทักทายของ Silver Fang ถ้าเกิดว่าเรามาคุยเนี่ย
では少しばかり老いた体で運動でもする。
จบลงที่เราจะได้รางวัลด้วยเป็นเหรียญฮีโร่ แต่อันนี้ผมมาคุยแล้ว อ่า มันก็เลยไม่ขึ้นอีก มันจะอยู่ตรงนี้ พวกคุยกับฮีโร่เฉพาะเจาะจงเนี่ย มันน่าจะอยู่ตรงของสะสม อ่า น่าจะอันนี้อันแรกเลยลาดตระเวนรายวัน อ่า นี่ผมคุยแล้วกับอะตอมิก มันจะบอกด้วยนะครับว่าวันจันทร์อังคารเนี่ย มันจะ reset ไปตามเวลาจริงของเราอะอย่างตอนนี้ผมอัดคลิปวันพุธ วันพุธก็จะมีอะตอมิกโผล่มาช่วงพลบค่ำแถวตรงเมื่อกี้นี่แหละ ตกปลาอยู่ แล้วก็จะมีพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็วนเป็น loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็อย่าลืมตามหาฮีโร่ด้วยนะครับ อ่ะก็ในคลิปนี้นะครับ ผมว่าไม่น่าจะมีตรงไหนขาดตกไปแล้วล่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามารับชมกันนะครับ อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งโค้ดเดี๋ยวผมแปะไว้ข้างล่างใต้คำอธิบายคลิปไปด้วย